สวัสดีครับ วันนี้ได้ไอเดียมาจากตัว EA ของ เจ้าหนึ่งนะครับ ก็ให้เครดิตของเจ้านี้นะครับที่ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่า EA ที่ ตัวที่เราทำแล้วก็ คอนเซปต์ตัวที่ เขาใช้อยู่นะครับเป็นยังไงนะครับ ของเจ้านี้นะครับก็ให้เครดิตเจ้านี้นะครับ ผู้ติดตามนะครับก็ 1,012 นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู พอร์ตนี้นะครับ ระยะเวลาของการ run นะครับก็จะประมาณ 7 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับ เป็นแนวกึ่ง อาร์บิทราจนะครับตัวนี้ เทรด3คู่นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ มีการเทรดแค่3คู่เงินนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ผลงานรันตั้งแต่ปี 2018 นะครับค่อนข้างที่จะ ดีมากนะครับผลงานของเจ้านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับก็ให้เครดิต ของเจ้านี้นะครับหรือว่าใครที่จะ ติดต่อก็ลองเข้ามาดูนะครับ ผลงานตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็ มาดู ล่าสุดนะครับมาดู ทุนตัวนี้เขาใช้แค่ 500 นะครับ รันตั้งแต่เดือนวันที่ 6 เดือน 4 2018 ทุน 500 เหรียญนะครับก็ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็มีการเพิ่มทุนเข้ามา 3,000 นะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้ ทุนเริ่มต้นของเขาจริงๆก็คือ 500 นะครับแล้วก็ มีการเติม ทุนเข้ามาช่วยนะครับของล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 26 ก็เมื่อวานนะครับ เติมเข้ามาช่วย 3,000 เหรียญ ก็ เดี๋ยวมาดูคอนเซปต์ของ EA ตัวนี้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ EA ของเรานะครับตอนนี้ก็อยู่ลำดับที่ 50 แล้วนะครับ เป็น EA Semi Lego นะครับเวอร์ชัน 1.0 เป็นตัวกึ่งอาร์บิทราจนะครับใช้ time frame 15 นาทีนะครับ M15 แล้วก็ เป็นการเทรด แนวอาร์บิทราจนะครับ3คู่เงินนะครับทำงานร่วมกันโดยใช้ตัวสัญญาณอินดี้ของ Super Trend มาช่วยกรองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะ 3 คู่นี้นะครับ คู่ที่เป็น arbitrage คอนเซปต์ของ arbitrage นะครับ ก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ แต่ Magic Number ต้องไม่เปลี่ยนนะครับ Magic Number ปกติแล้วในการรัน EA หลาย กราฟนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน Magic Number แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ต้องใช้ Magic Number ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เรามีเฉพาะเวอร์ชันของ MT4 นะครับ MT5 เรายังไม่ได้พัฒนาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู คอนเซปต์ของ EA ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีรันอยู่นะครับ เป็นบัญชี demo นะครับ เราก็จะรัน 3 คู่นะครับ AUDCAD นะครับ แล้วก็ AUDNZD แล้วก็ NZDCAD นะครับ เป็นการ เทรด3คู่โดยเหมือนเป็นการ arbitrage กึ่ง arbitrage ในตัวนะครับ ตัวที่รันอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู EA นะครับ คอนเซปต์ของ EA นะครับ ก็ตัวนี้จะใช้ตัว Indie ของ Super Trend นะครับ มาช่วยในการเปิดสัญญาณนะครับ ลูกศรสีแดงนะครับ เป็นฝั่ง sell นะครับ ลูกศรสีเขียวเป็นหน้า buy นะครับ คู่มือนะครับ ก็ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ สิ่งสำคัญก็จะ ในเรื่องของ Magic Number นะครับ 3 คู่นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน Magic Number นะครับ แล้วก็ Max Order เราต้องการ ให้เทรด กี่คู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4 order แล้วก็เป็นตัวคูณที่ 2.0 นะครับ โอเค ในส่วนของ Indie นะครับ เราใช้ตัว Super Trend ก็จะมีหลักๆ ก็จะมีตัว Factor นะครับ เราใช้ value 3 แล้วก็ ATR เราใช้ 10 นะครับ ค่า default ของ EA ตัวนี้ ครับ การทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ มี ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งตามที่เราต้องการได้ตัวนี้นะครับ แต่ใครที่จะเอาไปทดสอบกับ demo นะครับ หรือว่าเอาไปทดสอบ กับบัญชีจริงนะครับ ก็ ในส่วนของ distance นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ถ้าเป็นของ MT4 นะครับ เราจะสามารถ backtest ได้ทีละคู่นะครับ เราจะสามารถ แต่รันจริงนะครับ รันจริงเรา ต้องทำการเปิด 3 คู่เงินนะครับ การทำงานนะครับ การทำงานของ EA นะครับ ก็จะเป็น คอนเซปต์ เป็น arbitrage ในตัวนะครับ โอเค การทำงานประมาณนี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเค การเปิดออเดอร์นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ ก็ท่านใดที่สนใจก็ไปทดสอบดูนะครับ ผลการ backtest นะครับก็ ตัวนี้เรา run แค่คู่เดียวนะครับ backtest เราสามารถทำได้แค่คู่เดียว เดี๋ยวเราไปดู การทำงานประมาณนี้ แล้วก็ เป็น คอนเซปต์ที่ทำไมต้องยกตัวอย่างของเจ้านี้มานะครับเพราะว่าผลงานที่เขา run นะครับ6ปี7ปีนะครับก็จากทุน500นะครับก็ เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถ ไปติดตามของเจ้านี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวที่ run อยู่เมื่อกี้นะครับที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับก็ ตัวนี้ก็เริ่ม run มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ผลงานนะครับก็ที่ run อยู่ตัวนี้ run ในพอร์ต demo ก่อนนะครับ run 3คู่ เป็นการเปิด ล็อต 0.01 นะครับ ผลงานก็ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ EA นะครับก็อยู่ตรงนี้ บัญชี demo นะครับสามารถที่จะโหลดแล้วก็เอาไปทดสอบ run ได้เลยนะครับ กับบัญชี demo นะครับหรือว่า ท่านใดที่จะใช้กับบัญชีจริงนะครับก็ ใช้ฟรีนะครับก็สนับสนุนทีมงานก็ กดต่อลิงก์ AB นะครับก็ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ก็เป็น ไอเดียที่น่าสนใจนะครับสำหรับคอนเซปต์ของตัวนี้ โอเคครับวันนี้มาอัปเดตประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ